สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สี่สิบแปด แล้วนะครับ ที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันใน Case Study ระบบสั่งอาหารผ่านมือถือนะครับ วันนี้ก็จะมา coding ในส่วนของ delete order item นะครับ หรือลบรายการอาหารที่สั่งไปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการใช้ตัว Google Firebase ลิงก์กับตัว Firestore Database นะครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับ จะรีวิวในส่วนของ use case นะครับ แล้วก็มาที่ ยู ไอ Design ดูในส่วนของ coding concept นะครับ แล้วก็มา coding ด้วยกันนะครับ Key knowledge หรือความรู้ที่จะได้วันนี้นะครับ ก็จะในเรื่องของการ get document number จาก database นะครับ ตัว document number ก็คือ key ที่จะลิงก์เข้าไปในตัว database นะครับ หรือ table นะครับ แล้วก็มีการลบ data จาก database นะครับ เรื่องของ row widget แล้วก็ expand layout widget นะครับ ในส่วนของ icon button widget นะครับ เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นการ pass parameter โดยใช้ void callback นะครับ ซึ่งโยนค่ารับค่าจาก widget ออกมานะครับ ส่วนของ use case นะครับ วันนี้เราก็จะทำเพิ่มเติมในส่วนของ delete item นะครับ ซึ่งเพิ่มเติมมาในส่วนของ order item ที่ได้ทำไว้แล้วนะครับ ตัว ยู ไอ design นะครับ หลังจากกดปุ่มนี้นะครับ ก็จะโชว์รายการอาหารที่สั่งนะครับ หลังจากกดปุ่มลบก็จะลบรายการอาหารที่สั่งออกไปนะครับ ตัว layout design เนี่ยเราดีไซน์ไว้แล้วก็คือใน row ที่หนึ่ง row ที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มในส่วนของ row ที่สามเพื่อเพิ่มปุ่มเข้าไปนะครับ ซึ่ง row ที่สองเนี่ยจะมีการ expand เพื่อขยายตัวนี้ให้เต็มแล้วปุ่มอยู่ด้านขวาสุดนะครับ ในส่วนของ coding concept นะครับ ก็จะมีการ add ตัว icon button เข้าไปใน row ที่สามตรงนี้นะครับ แล้วก็ implement ในส่วนของ delete function นะครับ แต่ว่า delete function เนี่ยเราต้องรับค่ามาจากตัว layout widget ตัวนี้นะครับ เพื่อให้ทำทำงานต่อนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมา coding ด้วยกันจะได้เห็นภาพนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเราจะ copy ในส่วนที่เป็นเขียนไว้แล้วในเมื่อวานนะครับ ก็ไปที่สกรีนนะครับ เดี๋ยวเราจะ copy ทั้งตัว ห้าสิบแปดหนึ่ง แล้วก็ ห้าสิบแปดสอง นะครับ นี่ครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ แล้วก็แก้ตรงนี้เป็น ห้าเก้า นะครับ ห้าเก้าหนึ่ง แล้วก็แก้ตรงนี้เป็น ห้าเก้าสอง นะครับ ห้าเก้าสอง เพิ่มปุ่มเข้าไปสองปุ่มนะครับ อ๋อ เดี๋ยวแก้โค้ดตรงนี้ก่อนดีกว่าครับ ห้าเก้าหนึ่ง นะครับ Copy ตรง ห้าแปดหนึ่ง เพจนะครับ Ctrl H Ctrl V Ctrl V นะครับ เป็น ห้าเก้าหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราแก้ตรงนี้เป็น ห้าเก้าหนึ่ง ไปด้วยนะครับ ตรงนี้เป็น coding ยู ไอ order item นะครับ ในส่วนของ delete นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ตัว ห้าแปดสอง นะครับ เดี๋ยวเรา copy เป็น ห้าแปดสอง แล้วก็ ห้าแปดสอง แก้เป็น ห้าเก้าสอง นะครับ replace all นะครับ แล้วก็เป็น ห้าเก้าสอง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะ slash ด้วย delete นะครับ จากนั้นมาที่ main เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มปุ่มสองปุ่ม เดี๋ยวเราจะ copy ตัวปุ่มเข้าไปนะครับ สองปุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ back รอไว้ก่อนนะครับ จะได้เห็นปุ่มมันเพิ่มขึ้นมานะครับ วางนะครับ แล้วก็เป็น ห้าเก้าสอง แล้วก็ ห้าเก้าหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ห้าเก้าสอง ตรงนี้ ห้าเก้าหนึ่ง นะครับ slash ด้วย delete นะครับ slash delete นะครับ ตรงนี้คลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ fix นะครับ แล้วก็ import นะครับ fix แล้วก็ import นะครับ เป็น ห้าเก้า นะครับ ไม่ใช่ ห้าสิบ order item ในส่วนเป็น delete order item แล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจ ตรงนี้ delete order item นะครับ add order แล้วกันนะครับ for delete order item นะครับนะครับ ตรงนี้ปุ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ ห้าเก้าสอง นะครับ ตัวนี้เหมือนมี error นิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไร ตรงนี้มันยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราลบทิ้งไป to add order อันนี้เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ครับ add order นะครับ เพื่อให้ตัวนี้ไม่เกินนะครับ ก็ยังเกินอยู่นะครับ เดี๋ยวกด Ctrl S นะครับ เพื่อ save นิดนึงครับ อ๋อ มันเกินที่ตรง ห้าเก้าสอง ตรงนี้นะครับ ห้าเก้าสอง add order item นะครับ เราพิมพ์คำว่า delete order ดีกว่าครับ order นะครับ โอเค พื้นที่พอแล้วนะครับ delete order สิบเอ็ด รายการนะครับ เราคลิกไปที่นี่นะครับ ลิงก์ไปที่ ห้าแปดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ ห้าเก้าสอง นะครับ ตรง navigate น่าจะ navigate ผิดนะครับ ไปเป็น ห้าเก้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็ชี้แล้วก็ fix นะครับ ตรงนี้ import เข้าไปนะครับ ตรงนี้ผมเข้ามาที่ อี พี ห้าเก้าสอง นะครับ ลิงก์ไปที่ อี พี ห้าเก้าหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ ห้าแปดหนึ่ง แก้เป็น ห้าเก้าหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวขอ back กลับไปอีกทีนะครับ ห้าเก้าสอง นะครับ คลิกที่ตัวนี้ต้องไป ห้าเก้าหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่าตัวอักษรอาจจะใหญ่เกินไปนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ key นะครับ ตัว Database เนี่ย เราจะใช้ตัว ตัวนี้ก็คือ Document นะ เอ่อ โทษทีนะครับ ผิดตัว อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้เราจะสร้างเป็น โอ อาร์ ดี ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ เมื่อวาน ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ แต่ว่าเราจะตามด้วย key ซึ่งเป็น timestamp ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราต้อง เก็ตค่า key ตรงนี้มานะครับ เพื่อใช้ในการลบนะครับ เดี๋ยวเรามา coding กันเลยนะครับ ในส่วนของ ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง นะครับ ห้าเก้า ถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มในส่วนของ row ที่สามนะครับ เราได้ทำไว้สอง row แล้วนะครับ ก็ row ที่หนึ่ง row ที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม row ที่สามตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ row ตรงนี้ row ที่หนึ่งนะครับ ผมพิมพ์ผิดนะครับ row ที่หนึ่ง ตรงนี้ row ที่สองเป็น detail นะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มในส่วนของ row ที่สามนะครับ row ที่สองคืออยู่ตรงนี้นะครับ คอลัมน์ที่หนึ่ง ในส่วนของ row นะครับ ตรงนี้จะเป็น row row ที่หนึ่งจะจบที่ตรงนี้นะครับ container row ที่สอง padding ตัวนี้จะจบที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะเพิ่ม row ที่สามนะครับ ตรงนี้ row ที่สามเป็น delete button นะครับ delete icon button นะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มตัว icon button เข้ามาก่อนนะครับ ก็เป็น icon button นะครับ icon นะครับ icon เรียก icon เติม s delete มีไหมครับ delete หรือ remove นะครับ ถ้าจำไม่ผิด remove remove มีนะครับ เดี๋ยวเราตรงนี้ไว้ก่อน รู้สึกจะ implement ในส่วนของ on press นะครับ เรายังไม่ implement อะไรนะครับ ใส่วงเล็บอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ปุ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ปุ่มลบนะครับ แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้ว แล้วเราต้องการขยาย expand ตัวนี้ให้อยู่ขวาสุดนะครับ ดังนั้นเรา expand ตัว row ที่สองนะครับ ตัวนี้ คลิกที่ตรงนี้นะครับ คลิกที่ไฟ expand ไม่มีเราใช้ center ก็ได้นะครับ แล้วเปลี่ยนคำว่า center เป็น expand e x p a n d e d นะครับ ครับ ตรงนี้ปุ่มอยู่ด้านขวาสุดแล้วนะครับ ปุ่มลบ เดี๋ยวเราจะใส่สีของปุ่มนะครับ ตัวไอคอนตรงนี้ใส่สีได้ไหมครับ color color dot deep orange แล้วกันนะครับ สีส้มเข้มครับ deep orange มาแล้วไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลยนะครับ ถ้ามีถังขยะจะดีมากเลย รูปถังขยะ bin มีไหมครับ recycle มีไหม delete มีไหมครับ อ่า delete สวยกว่านะครับ เดี๋ยวเป็นปุ่มถังขยะอย่างนี้นะครับ แล้วก็หลังหลังจากที่เรากดปุ่มถังขยะไปแล้วเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยววงเล็บว่า อี พี อี พี ห้าเก้า นะครับ ห้าเก้า step ที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง add row นะครับ ที่สาม ตัวปุ่มตรงนี้เราจะต้อง call ฟังก์ชันนะครับ call ฟังก์ชัน แต่ว่าเราเราไม่ทราบ เราไม่ทราบว่าตัวมันไม่ได้โยนพารามิเตอร์มานะครับ เป็น key ก็มีได้สองอย่างนะครับ ก็คือโยน key เข้ามาเพื่อใช้ในการลบนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือ pass parameter on tap เนี่ยออกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ Pass parameter ของตัว on press ออกไปเลยนะครับ เป็น void callback นะครับ เดี๋ยวเราจะประกาศตัวแปรนะครับ ตัวเป็น final void callback นะครับ ก็เป็น on press ตรงนี้นะครับ เราก็ใช้เป็น this dot on press นะครับ ตรงนี้ ตัว on press เนี่ยเราสามารถมา implement ที่ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เราก็ใส่เป็น on press แทนนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ตัวแปรที่เราประกาศไว้ด้านบนนะครับ มาใช้งาน ก็คือ add row ที่ สาม แล้ว pass ตัว on press นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะส่งค่า on press เข้ามาในนี้ได้นะครับ ตัวนี้ตรงนี้นะครับ widget order item นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ parameter ที่เป็นตัว on press ได้นะครับ comma ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ on press นะครับ ตรงนี้เราสามารถ implement ฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็จะมา delete รายการนะครับ อี พี ที่ ห้าสิบเก้า นะครับ อันนี้ step ที่ สาม นะครับ อันนี้ step ที่ สอง E ที่ ห้าสิบเก้า นะครับ step ที่ สองจุดหนึ่ง อันนี้เป็น step ที่ สองจุดสอง นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น step ที่ สองจุดสาม นะครับ step ที่ สาม นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เราก็สามารถจะ implement ในส่วนของฟังก์ชันลบได้นะครับ ลบนะครับ เดี๋ยวพิมพ์ตามกันนะครับ ตัวตรงนี้ก็จะเป็นตัว Firestore นะครับ Firestore นะครับ dot instance นะครับ dot collection นะครับ ชื่อ table เราชื่อ tt order เติม s นะครับ dot ด้วย document นะครับ ตรงนี้เราต้องใส่ document ไอ ดี นะครับ document ไอ ดี เนี่ยวิธีทำก็คือตรงนี้นะครับ dot index นะครับ แล้วก็ dot document ไอ ดี นะครับ document ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นเองนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ dot delete ได้เลยนะครับ ตรงนี้จบ statement แล้วนะครับ ตรงนี้ step ที่ สาม ก็คือเราต้องรู้ตรงนี้นะครับว่าค่า document ไอ ดี คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ delete by document ไอ ดี นะครับ เช่นนะครับ เดี๋ยวผมจะ copy มาจาก database นะครับ ตรงนี้เราสามารถ copy ตรงนี้ได้ไหมครับ อยากจะ copy ค่านี้นะครับ copy ได้ไหมครับ copy เดี๋ยวเรา copy ดูนะครับ ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราพิมพ์เอาแล้วกันนะครับ ก๊อปได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เช่น order ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวนี้ แต่เนื่องจากว่าเราเรามีการ get ค่ามาจาก Database แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเอา document ไอ ดี ตัวนี้มาใช้ได้นะครับ ก็ฟังก์ชันตรงนี้มันก็จะลบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราใส่ตัว print ออกไปแล้วกันนะครับว่ามัน already delete นะครับ order item นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวค่าตัวนี้นะครับ snapshot ตัวนี้ ใส่เป็นอย่างนี้ได้ไหมครับ ประกาศจบด้วยตัว semicolon นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ coding ก็ในส่วนแรกก็จะเพิ่มตัว void callback เข้าไปนะครับ ในส่วนที่สองก็ call ตัวนี้นะครับ แล้วก็ implement ในส่วนของ on press นะครับ มันก็จะมาที่นี่นะครับอ่ะในปุ่มนี้ถ้าเกิดกด on press ปุ๊บ มันก็จะเด้งออกมาที่นี่นะครับ แล้วมันก็จะทำคำสั่งนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะบอกตัวนี้เป็น future ได้นะครับ เราก็จะส่วนใหญ่เรา implement เป็น then นะครับ ก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ อย่างนี้นะครับ โทษทีนะครับ then เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ back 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 delete ตรงนี้นะครับ เราสามารถ implement then นะครับ ตัวนี้เราสามารถใส่เป็น parameter ตัวเดียวตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็เป็น catch error นะครับ ตรงนี้เราสามารถใส่วงเล็บข้างในว่าเป็น error ได้นะครับ แล้วก็ implement เข้าไป แล้วก็ when complete นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมทำให้เป็น standard ไว้นะครับ ใครที่เขียนโค้ดจะได้รู้ว่ามันมีแต่ละจุดตรงนี้นะครับ catch error กรณีที่มัน error นะครับ when complete ก็คือหลังจากที่ไม่ว่าจะ error หรือ delete complete นะครับ ตรง then เนี่ยก็คือ delete complete นะครับ ตรงนี้เดี๋ยว delete complete ผมจะใส่ไว้ที่นี่แล้วกันนะครับ already delete order item นะครับ ซึ่งถ้ามัน complete เนี่ยมันจะโชว์สองบรรทัดนะครับ เดี๋ยวผมให้โชว์ที่ตัว when complete ด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคอมเมนต์มันนะครับ deleting นะครับ แล้วก็ตรง error ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็เป็น delete error แล้วกันนะครับ delete error นะครับ error เนื่องจากสาเหตุตัว error ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่ list เนี่ยเราก็สามารถเอา parameter มาต่อได้เลยนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ มีส่วนของโอเค ตรงนี้ delete OK นะครับ อันนี้ก็คือ delete error นะครับ After delete OK or error นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามา test code กันเลยนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดู ถ้าลบปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องหายไปเลยนะครับ เพราะมัน real time database นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราซ่อนไปก่อนนะครับ เราจะลองลบดูนะครับ ลบโค้กนะครับ อ่ะ หายไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็น real time database ตรงนี้ database เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ หายไปเหมือนกันนะครับ มันก็จะ auto refresh ให้เลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเยอะมากอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ แป๊บนึงนะ อาจจะเห็นคร่าวๆนะครับ ไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองลบให้ดู รายการที่เจ็ดนะครับ ปุ๊บ จะเห็นนะ มันจะค่อยๆไล่ลบไปให้นะครับ ตอนนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รายการนะครับ เดี๋ยวเราย้อนย้อนกลับไปนะครับ ก็มี หก รายการเหมือนกันนะครับ สั่งเพิ่มเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ เข้าไปดูที่ Order นะครับ ก็จะมี เจ็ด รายการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทันทีเลยนะครับ สังเกตว่ามันอัปเดตอัตโนมัตินะครับ ทั้ง Database แล้วก็ในฝั่ง ยู ไอ นะครับ มันจะ sync กันไปเลยนะครับ เป็น trigger นะครับ ก็ในตัว อี พี นี้ก็ไปได้เยอะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะคอมเมนต์ในส่วนที่เกี่ยวข้องให้นะครับ ตัวนี้เป็น Final ตัว ยู ไอ นะครับ เดี๋ยว Copy ไว้ให้ ตรงนี้นะครับ Final ยู ไอ หน้าที่หนึ่งนะครับ แล้วก็หน้าที่สองปุ๊บ สกรีน เดี๋ยวเราจะ Copy โค้ดที่สำคัญบางจุดให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัว ยู ไอ ตรงหน้าที่หนึ่งแล้วก็หน้าที่สองนะครับ ตรงนี้ก็จะลิงก์เข้ามาเหมือนตามที่เราได้ออกแบบไว้นะครับ ส่วนตัว coding concept coding นะครับ ก็จะมีในส่วนที่เป็นตัว row นะครับ row เราจะเพิ่มโค้ดไปในส่วนของที่ row ที่สามจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ส่วนแรก add row นะครับ แล้วก็ส่วนที่สองเป็นการเพิ่มพารามิเตอร์ที่เรียกว่าตัว void callback นะครับ ตัวนี้นะครับ Void callback นะครับ แล้วก็จุดที่ สาม ก็เป็นเรื่องของ implement ตัวฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ widget order item นะครับ มีแค่ สาม จุดหลักๆนะครับ ใส่ที่ตัว PowerPoint ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปโหลด อัพ PowerPoint ขึ้น GitHub เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะมี สาม จุดหลักๆนะครับ แล้วตรงนี้ลูกศรอาจจะไม่ค่อยถูกนิดนึงนะครับ มันต้องชี้ขึ้นนะครับ จริงๆก็เป็นสัญลักษณ์ที่ผมทำเองนะครับ ไม่มี meaning อะไรมากมายนะครับ ให้รู้ว่ามันส่งไปจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ เข้าไป implement ในส่วนของ delete นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการจุดที่หนึ่งก็คือ add icon button นะครับ บวก on press นะครับ ตัว on press เนี่ยก็มันต้องเกิดจากข้อที่สองนะครับ จากข้อที่สองที่เราประกาศไว้นะครับ แค่ void callback นะครับ มีสองจุดด้วยกันนะครับ อันนี้คือจุดตรงนี้นะครับ จุดที่หนึ่ง จริงๆลืมลืม expand นะครับ แต่ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ ไม่ใช่จุดสำคัญ จุดสำคัญคือตัว void callback ตัวนี้นะครับ แล้วก็ on press ตัวนี้ จุดที่สามในส่วนของ implement นะครับ ตรงนี้ widget จะเป็นตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ ในส่วนของ delete นะครับสาม delete by document ไอ ดี นะครับ document ไอ ดี คืออยู่ตรงนี้นะครับ ไอ ดี นะครับ Final ยู ไอ นะครับ เรียบร้อย Coding เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้รีวิวนิดนึงนะครับ delete by document ไอ ดี นะครับ ตรงนี้พิมพ์ผิดนิดนึงครับ Database key นะครับ Pass parameter void callback from widget นะครับ ตรงนี้ต้องไม่ใช่ to widget from widget นะครับ from widget class นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ row ที่สาม expand นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้มีเมน delete item เรียบร้อยนะครับ เราก็ย้อนไปเรื่อยๆนะครับ get document number นี้ทราบแล้วนะครับ delete ทราบแล้วนะครับ row widget expand ครบแล้วนะครับ วันนี้ จริงๆอยาก capture ตัวนะตรง expand ด้วยนะครับ จะได้ครบทุกครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวครบโค้ดตรง expand นิดนึงนะครับ จะได้ไม่หลงกัน expand น่าจะเป็นอยู่ row ที่สองนะครับ row ที่สองตัวนี้นะครับ expand เพิ่มตรงนี้นะครับ expand เพิ่มนิดเดียวนะครับ row สองนะครับ ขยับไปนิดนึงเลย นี่เป็น step ที่สี่นะครับ step ที่สามนะครับ step ที่หนึ่ง step ที่สองนะครับ step ที่สาม แล้วก็ step ที่สี่นะครับ ก็ตัว อี พี ในวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับในการ เรียนรู้ในส่วนของการ delete นะครับ delete รายการจาก Database นะครับ ก็วันนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ